ฟลุก มนัสนันท์ เหลนวรัตน์ครับ พี่น้องครับ ดูตัวผู้สมัครทั้ง7 เขตแล้ว แต่พี่น้องประชาชนเรียกร้องแล้วคุณอิงแพทองธารชินวัตร พี่น้องครับ
ขอเสียงคนตัดสินใจแล้วว่าเลือกเพื่อไทยแน่นอนเลยค่ะ โอ้ยเมื่อชาวปทุมเต็มที่กับเพื่อไทยขนาดนี้ เพื่อไทยก็เต็ม
ไทยครับ ขอเสียงเฮเสียงกรี๊ดแน่นๆ ให้กำลังใจสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจครับ เสียงมาเสียงมา
เราจะทำตามสัญญาเนี่ยนะครับ มันฟังมาตั้งแต่ปี 57 ปี 57 วันปฏิวัติรัฐประหาร ผมอยู่บัญชีหนึ่ง ลักษณะ และทำยังไงต่อครับ ก็ใช้หนี้ IMF แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตั้งแต่ 62 จนถึง 66 ก็น้ำตา ที่ผมพูดเช่นนี้มันเป็นเรื่องหนักใจครับ เพราะว่าผมถามพี่น้องครับ 4 ปีนี้ใครนึกนโยบายที่ดีๆของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ไหมครับ ทำไมมันสงบอย่างนี้ อย่าไปหัวเราะเขาก็เขาไม่รู้จริงๆว่าจะหาเงินอย่างไร มันไม่เหมือนพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับพี่น้อง ทำได้แบบไหนอย่างไร เราพูดทีไรที่ทำได้ทุกทีนะครับ สมัยเด็กๆเนี่ยผมขับรถผ่านแถวนี้นะมีตั้งแต่สะพานรังสิตไปจนติดบางปะอินถนนพหลโยธินมีของกินมากมายแม่ค้าตาหวานมาตั้งร้านแผง
วันนี้แน่นอนค่ะ พี่น้องคะตัวของพี่น้องเอง พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มีศักยภาพอีกเยอะมากค่ะ ไหนขอถามกันตรงๆเลย 8 ปีที่ผ่านมา ใครรวยขึ้นยกมือให้ดูหน่อยค่ะ